สวัสดีครับผมเจมส์ปริญญาสิงโตทองนะครับเจ้าของร้านหมูทอดบ้านแขกครับ เราเริ่มต้นจากการทำงานประจำนะครับเราเป็นพนักงานประจำทุกคนทีมงานหมูทอดบ้านแขกเป็นพนักงานประจำเริ่มจากกลุ่มขี้เมานั่งกินเหล้ากันอยากมีธุรกิจส่วนตัวอยากหารายได้เสริมจากงานประจำก็เลยหานู่นหานี่ทำคุยกันในวงเหล้าก็ได้ทำร้านนมโจทย์ออกมาก็คือทำร้านนมก่อนทำร้านนมไปสักพักหนึ่งมันได้แค่นิดๆหน่อยๆก็เลยหันมาหาทำอาหารดีกว่าก็มาลงเอยที่เป็นตัวหมูทอดการเริ่มต้นของหมูทอดบ้านแขกเนี่ยเริ่มมาจากเราเข็นรถขึ้นมาขายที่ข้างถนนใต้สะพานลอยแถววัดอรุณรายได้วันละห้าร้อยบาทสองคนแบ่งกับเพื่อนได้เยอะกว่าที่เราทำงานประจำแบ่งกันได้คนละห้าร้อยเราก็เลิกขายเนี่ยครับจุดเริ่มต้นหมูทอดบ้านแขก จุดเริ่มต้นของเราคือข้าวหมูทอดอร่อยมากยี่สิบบาทพอเราเปิดมาสักพักหนึ่งปีหนึ่งถึงสองปีเนี่ยข้าวหมูทอดยุคนั้นบูมขึ้นมาใครขึ้นมาเปิดร้านก็เป็นข้าวหมูทอดหมดประจวบกับตรงที่เรามาอยู่ตรงสี่แยกบ้านแขกพอดีเราก็เลยสร้างแบรนด์เป็นหมูทอดบ้านแขกเราก็เลยใช้ชื่อนี้เป็นต้นมาแล้วมันกลายเป็นคำล้อระหว่างหมูทอดบ้านแขกแขกไม่กินหมูมันทำให้แบรนด์เราติดปากเร็วขึ้น คือตอนเริ่มต้นเนี่ยเราจะมีแค่หมูทอดเป็นหมูทอดเนื้อเนื้อกับหมูทอดสามชั้นแล้วก็เป็นต้มแซ่บแต่ตอนนี้เรามีหมูทอดทั้งหมดห้าชนิดเป็นหมูทอดเนื้อเนื้อหมูทอดสามชั้นหมูนุ่มหมูน้ำปลาหมูกรอบแล้วก็หมูก้อนทอดครับ ไม่ไม่ได้ใช้หมี่คู่ดาวนะครับตอนแรกเริ่มต้นใช้แป้งตามท้องตลาดทั่วไปเราไม่มีความรู้เรื่องแป้งเราใช้แค่เอามาทอดเพื่อให้เกาะหมูให้กรอบแล้วก็ขายลูกค้าไป ผมได้ไปอบรมสตรีทฟู้ดนะครับแล้วก็ได้เจอบูธของหมี่คู่ดาวสโลแกนของแป้งทอดหมี่คู่ดาวกรอบยาวนานกว่าแป้งตัวอื่น
ผมก็ต้องพัฒนาตัวแป้งตัวอะไรมาเรื่อยๆต้องเลือกให้เหมาะสมกับหมูของผมที่มันจะกรอบนานไปถึงลูกค้าจะกรอบอยู่จะร้อนอยู่เฟ้นหาตัวที่ดีที่สุดมาใช้กับร้านเราแป้งเนี่ยเราก็ใช้หลายยี่ห้อไปสูตรมันก็ไม่นิ่งสักทีจนผมได้มาเจอกับแป้งหมี่คู่ดาวมันทำให้รสชาติหมูของผมคงที่แล้วก็ความกรอบคงที่ทำให้หมูทอดบ้านแขกรักษาคุณภาพไว้ได้
อันนั้นทำให้ผมเอามาแบบทดลองใช้ที่บ้านแขกพอมาทดลองใช้เนี่ยมันกรอบจริงผมก็เลยใช้หมี่คู่ดาวมาตลอด เป้าหมายของหมูทอดบ้านแขกไม่อยากขายแฟรนไชส์เพราะเนื่องจากเราจะพัฒนาร้านให้ชัดเจนก่อนร้านต่อละ shop เนี่ยมันลงทุน สี่แสนขึ้นไปนะครับรูปแบบธุรกิจเราเลยชัดเจนขึ้นเป็น shop ชัดเจนเป็นมาตรฐานของแบรนด์เพิ่มมากขึ้นครับทางหมูทอดบ้านแขกขอทำเองก่อนสัก สิบถึงยี่สิบ สาขาโดยมีรูปแบบที่ชัดเจนเพิ่มขึ้น ก็คือต้องเป็นวัตถุดิบอยู่แล้วครับวัตถุดิบรสชาติของอาหารนะครับมาตรฐานของหน้าตาหน้าร้านมาตรฐานอาหารคือตัววัตถุดิบเนี่ยใช้ตัวหมูทอดและคงความกรอบได้นานเหมือนกันทุกสาขาถ้าเป็นแป้งก็ใช้แป้งชนิดเดียวกันหมูก็จากโรงงานเดียวกันน้ำหมักจากที่เดียวกันนั่นนี่น่าจะเป็นปัจจัยหลักของการทำแฟรนไชส์ครับ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการหมูทอดบ้านแขกนะครับขอบคุณที่สนับสนุนกันตลอดมานะครับก็ขอให้สนับสนุนผมเป็นกำลังใจให้หมูทอดบ้านแขกพัฒนามาตรฐานทีมงานเรามีความคาดหวังว่าจะนำพาหมูทอดบ้านแขกอาหารไทยบ้านๆให้ได้มาตรฐานสากลครับยังไงฝากติดตามเพจ Facebook นะครับหมูทอดบ้านแขกนะครับกดไลค์กดติดตามได้หรือต้องการร่วมธุรกิจกับเรานะครับขอแค่คุณมีแนวทางที่ชัดเจนอย่างเราอยากพัฒนาอาหารไทยสู่สากลนะครับเรายินดีร่วมธุรกิจกับคุณครับติดต่อมาทาง Facebook ได้ครับ